สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดทนายตั้มทนไม่ไหวประกาศชัดถ้าลุงพลผิดสิบษิทราก็ช่วยไม่ได้ ทนายตั้ม ษิทรา เบี้ยบังเกิดเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนและทนายลุงพลโพสต์ข่าวแม่น้องชมพู่ให้สัมภาษณ์ชมทนายตั้มเป็นทนายที่เก่งมีฝีมือโดยแม่น้องชมพู่เตรียมหาทนายความมือดีมาสู้พร้อมทั้งบอกว่ามีความหวาดกลัวเรื่องพยานหลังลุงพลได้ประกันตัวโดยทนายตั้มได้โพสต์ข้อความว่าขอบคุณที่ชมนะครับแต่พยานคนไหนที่พูดความจริงไม่จำเป็นต้องกลัวผมเลยผมถามยังไงก็ไม่แตกแต่หากมีคนเตรียมให้โกหกผมรับรองความบันเทิงแน่นอนลุงพลก็เหมือนกันถ้าทำผิดจริงต่อให้มีสิบษิทราก็ช่วยอะไรไม่ได้ขณะที่มีคนเข้ามาคอมเมนต์ขอให้มันจริงเหอะอย่าโดนพลมันหลอกนะซึ่งทนายตั้มก็ตอบด้วยว่าถ้าลุงพลหลอกผมผลร้ายก็เกิดกับตัวเองเองครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ